สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องภูผาชาแนลนะครับผม มื้อนี้ผมก็ได้มาตามนะครับ ปู่ 594 แนวทางเพิ่นก็เข้าตรงๆ นะครับ 90 นะครับ เข้า 90 ตรงๆ นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ฮ้อนๆ นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ เข้าไปรับชมตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ก่อนสิเข้าไปรับชมตัวเลขแนวทางนำกันนี่ก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องภูผาชาแนลนำเด้อครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะปู่ ตามต่องวดเลยเด้อค่ะปู่
บนบ่
จ้า เอาชุดเข่านี่ละปู่
เอาเลขวิ่งก่อน
เลขติดล่างกับเขา เลขวิ่งล่างกับเขา แล้วก็เลขติดบนเด้ปู่ได้เฮ็ดไป
เฮ็ดไว้แล้ว
สรุปว่าคลิปนี้เอาปู่เฮ็ดแล้วคือเลขวิ่ง แล้วก็ติดบน แล้วก็จับคู่แม่นบ่ปู่
จับคู่เลย
โอ้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาตัวอย่างให้เอฟซีเบิ่งพร้อม ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็มาฮอดโค้งสุดท้าย โอ้ย ปู่เลขดับเฮ็ดไป เลขดับ ดับแม่นอยู่เด้เนาะ ดับ 7
เฮ็ดไปแล้ว
ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปู่ว่าผู้ใดสิซื้อก็ซ่าง 7 ว่าซั่น ของปู่ดับบนล่าง 7 นะคะ 7 บ่มาว่าซั่น ปู่ว่า อันนี้เป็นใบต่องวดนะคะ วิ่งบน 4 กับ 9 มา 9 นะคะ ต่องวดปู่ให้ 904 นะ โอ้ น่าเสียดายออก 604 เลขติดบนมี 0 1 2 3 ปู่ตัด 2 ถิ่มนะคะ แล้วก็มาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ส่งมาวันที่ 15 นะคะ ก่อนหวยออกมื้อหนึ่ง แต่ว่าฉบาได้มาลงให้เอฟซี คือเช้ามื้อเลขออกคือวันที่ 16 นะคะ
90 นี่เขาบอกว่าให้หกประตู เพราะว่าเลขมันเด่น 9 กับ 4 ได้จับให้แต่งวดนั้น
ค่ะ ค่ะ
งวดท้ายก็จับให้
เอา นี่ค่ะ เข้า 90 นะคะ ตามต่องวดเด้อบัดเด้อ เดี๋ยวเด้อปู่ เดี๋ยวหนูเขียนหัวข้อก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าจะบากับ อันเลขหัวตะออกเดี๋ยวนี้จักโมงละปู่ 6 โมงแลงบ่ปู่ตอนนี้ ฮอด 6 โมงไป
6 โมงนั่นล่ะ มันคงนาฬิกา
6 โมงเนาะ เดี๋ยวหนูเบิ่งนาฬิกาก่อน เลขออกได้จักชั่วโมงนี่ เลขออก 4 โมง 6 โมง เอ้า 6 โมงค่ะ 6 โมงแลงตอนนี้ เลขออกได้ 2 ชั่วโมง ปู่เฮ็ดแล้วแล้ว ปล่อยเลย ปู 594
เลขล่างมัน
เอาอัน
เฮ็ดมัน
งวดหน้าเดือนมิถุนาได้เนาะปู
มิถุนา
หนูก็ลืม อ่ะมิถุนายนนะคะ บน
วิ่ง7กับ2
เดี๋ยวปูหนูเขียนท่านแล้วอยู่ปู วิ่ง7กับ2บน
7กับ2
ค่ะปูเลขติดบนค่ะปู
0158
0158เป็นติดบนซี่โตรอบนี้ตัดออกบ่ปู
บ่ท่านได้ตัดท่านได้เฮ็ดเลขท่านใส่ออกนะให้จับ
อ๋อค่ะ อันนี้คือปล่อยเลขติดบนนี่ปล่อยเป็นชุดเต็มไปก่อน
เต็มไปก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเด้อปู วันนี้ก็สิจับคู่เลขมาครบนี่บ่ทันใดเนาะปูเนาะมาครบบน
บ่ทันเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดตรงนี้ไว้
ค่ะ เอาเลขวิ่งเลขติดไปก่อนนะคะ FC แล้วก็จับคู่ แล้วเราจังรอมาครบบนเนาะค่ะปูคู่แรกเลยค่ะ
คู่แรกนี่จับได้72มานำกันนี่แหละตัวคู่นี่
เลขวิ่งมานำกันได้เนาะปูเนาะ
กันงวดก่อนว่านำกันงวดหลังแต่งวดได้1กับ6มานำกันเด้
ค่ะ72ค่ะ
70
70ค่ะปู
71
71ค่ะปู
75
75ค่ะ
78
78ค่ะ
วงกลม7ตัวเดียวเม็ดเดียว
บอกอยู่นี่คือปูมัก7บ่มัก2
เพราะมันตามศูนย์
ตามสูตร
มา 7นะมันอาจจะเป็นคืองวดก่อนกันได้เพราะว่า4เด่นกว่าเก้าแต่ว่ามันแห่งมันก็มาเก้าหนัก
แห่งมากเก่าแต่ว่ารอบนี้คือ7เด่นมันบ่ปู
เด่น
ค่ะฟัน7
ฟัน7เด่นนั้นไปรถ70คือ72
70 72แสดงว่าเลขติดรอบนี้ปูมัก0
มัก0
มัก0เอาวงไว้ก่อนตัวปูมัก
รูดรถนะ
รูด7ได้บ่ปู
เออรูด7รถก่อน7ว่าได้เบิ่งเฮ็ด
ถ้าผู้ใดอยากวิ่งตัวเดียววิ่ง7ได้บ่ปู
ได้
แต่ว่าถ้ามองตามสถิติเนาะปู่ 2นี่สิมายากกว่า 7
มาสิมายากแต่ว่าคันมาสิมานำกันนะเพราะสถิติงวดก่อนมันออก72มันเคย
อ๋อ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาปี66มันออก72วันที่1
อืมค่ะ
บัตรสูตรเลยเฮามาได้7เล่น7อ่ะมันก็ได้ถือว่า7ต้องยืนไว้อีกซึ่งงวดเลย903มันยังยืนไว้คือปูว่าน่ะมันยังเข้ามันจะมาไปเดียวกัน
งวดนี้สิมาแบบเดียวกัน
ตามสูตรมา
คืองวดที่แล้วนะคะ FC ฉบาคุยกับปู่ก่อนเลขสิออกปู่ว่า ให้ซื้อติด9ติด3ติด1แม่นบ่ปู่คือว่าหยังเกาะหนูลืม
3
ค่ะคันผู้ใดซื้อนี้จากนี่นะคะ เลข3ตัวนี้ปู่ว่าบ่ถูกนะคะ แล้วก็ฉบา
อยู่ในนี่3ตัวที่มาบนมาล่างอะนะ903
ค่ะต้องมีติดเนาะปู่เนาะ
งวดนี้ก็ต้องมา7กับ2แหละแต่มันเด่น7ดีเลย
7กับ2นี่ต้องมาให้เห็น
มาจังได๋ก็มา
มา
ตามสูตร
ตามสูตรเอาอันนี้เป็นใบสคริปต์ต่องวดค่ะ FC ตัวนี้เป็นใบสคริปต์ต่องวดเดี๋ยวให้เบิ่งเป็นใบสคริปต์ต่องวด จะเป็นลักษณะแบบนี้คือมันสิได้มาโตเต็มนะคะ แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ทันได้มาครบบนนะคะรอคลิปหน้าอาจบ่ดีมื้ออื่นนะ
ปืนได้
มื้ออื่นได้แท้นะคะเพราะว่าปู่เฮ็ดไว้
สวดมนต์แล้วก็จะเฮ็ดตัวถ้ามีคิดอ่ะ
ปู่ว่าปู่สิเฮ็ดมื้อแลงค่ะ FC มื้อนี้หวยเพิ่งออกได้2ชั่วโมงฉบาทายทำเดี๋ยวปู่ว่าสวดมนต์แล้วปู่สิเฮ็ดว่าซั่นเดี๋ยวปู่เฮ็ดแล้วก็มื้ออื่นวันที่17เนาะปู่ เป็น
17
17เดี๋ยวมาตามมาครบบนปู่ให้เพราะว่าบางคนเพิ่นอยากจับเองก็มีนะคะเนาะพิจารณาเบิ่ง
อันรัฐบาลวงไว้ไป
วง70 7 72 70ปู่
เพิ่มให้ตัวหนึง75นะ
เน้นอีกตัวหนึ่งบ่ปู่
75
75ไว้อีกตัวหนึ่ง
ถ้าพูดมัก2ก็จับ20 21 25 28นี่นะอันมัน2มา
ถ้า2มากก็สิมี20 21 25 28
เออนั่นล่ะ
ถ้าสำหรับคนสำที่มัก2
นี่เท่านั้นล่ะ จะมัก2จับใช้เลขติดนี่
ค่ะ
เลขตัวนี้
ก็คือเลขติด4ตัวนี้มันมาตลอดบ่ปู่จักงวดละปู่
เลขสูตรนี่มันนั่นพวกก็บ่ได้เบิ่งคักนะว่ามาจากงวดเพราะผู้เฮ็ดกันเฮ็ดไปก็บ่มีหลักฐานเจ้าของนะเฮ็ดที่ไม่สมมุติก็เฮ็ดก็คือเห็นนั่นล่ะผู้บ่เขียนเป็นแฟ้มใหญ่ไว้นะผู้ก็เขียนไป
อื มค่ะ
ยามตัวใดถือผู้เปิดหาเอานะตัวใดเขาจังซี่นะ
ค่ะก็คือบ่ได้นับสถิติไว้
ได้ บ่นั่นแต่เขียนทำไมถูกไว้ว่าเขาเท่านั้น
ค่ะ อ่ะ เอฟซีว่าสิถามปู่ว่าเดินดีจักงวดติด ปู่ว่าบ่ได้นับนะคะ <laughs> บ่ได้นับสถิติ
มั่นใจว่าโดดเลขติดเนี่ย
มาแน่นอน
มาแน่นอน คันเลขวิ่งสองตัวเขาต่ำรถอ่ะนะ
บอกง่ายๆ ถ้าเลขวิ่ง 7 กับ 2 นี่บ่หลุด จังใดก็ถืกอยู่ในนี่
ในนี่เข้าเลขสี่คู่นี่ เข้าเลขสี่ตัวนี่ เข้าเลขติดสี่ตัวนี่
สิมาจับใส่กันกับเลขสี่ตัวนี้ ถ้าเลขวิ่งสองตัวนี้บ่หลุด
มันก็เลขบ่หลายตัว
ค่ะ
คันมา 7 ก็เป็น 20 21 25 28
ค่ะ ถ้า 7 บ่มา สิเป็น 20 21 25 28
แต่ว่ามีความมั่นใจ 7 นั่นล่ะ จังได๋ก็ 7 เพราะว่าเฮ็ดสูตรมานี่มันโอเคอยู่แหม
ค่ะปู่
สูตรสามตัวเดินมันก็มีอัน 7 ติดน่ะนะ
ค่ะ
เบิ่งสูตร สูตรมันเดินมันมีอันที่เดินดีๆ มัน 742 บัดนี้สูตรหนึ่งมัน 7 กับ 5
ค่ะ
สูตรหนึ่ง 7 โอ้ เนี่ย มันก็เลยจะเป็น 7 เด่นน่ะนะ
ค่ะ
ได้สูตร
อ่ะ พิจารณา
แล้วก็ 7 นั่นล่ะเนาะ
7 แล้วเนาะปู่เนาะ มั่นใจ 7 อ่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ เอฟซี มักชอบติดตามกันได้ บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ปู่ ขอบคุณปู่หลายๆ ค่ะปู่
เอา เจริญพร
สาธุค่ะ